สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Game of Life เกมชีวิตลิขิตฝันค่ะ นวัตกรรมการ์ดเกมภาวนาเชิงปฏิบัติการเพื่อการเรียนรู้เป้าหมายการวางแผนชีวิต และการสร้างความมั่นคงทางการเงินตามหลักเศรษฐศาสตร์แนวพุทธค่ะ มารู้จักกันกับอุปกรณ์การเล่นเกมนี้กันก่อนเลยนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกของเรานะคะก็คือลูกเต๋าค่ะนี่นะอันดับที่2ค่ะก็คือการ์ดความฝันของเรานั่นเองหรือว่าสคสนะคะโอ้โหหน้าตาสวยงามเปิดมาชึบนี่ก็จะมี ให้ใส่นะคะความฝันแล้วก็ค่า A ค่า B และค่า C ค่ะ
เป้าหมายของเกมคือ การทำตามความฝันที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จตามอัตราส่วนค่า A B C
มาดูกันนะคะว่าแต่ละตัวอักษรหมายถึงอะไรค่ะ ค่า A คือความภูมิใจความอิ่มใจจากการที่ใช้ทรัพย์ที่ตนได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตนเองนะคะในการเลี้ยงชีวิตแล้วก็สร้างความสุขให้กับตนเอง ค่า B นะคะหรือว่า Beloved Score เนี่ยก็คือความสุขจากการที่เป็นที่รักและทำให้คนที่เรารักมีความสุขการได้อยู่ร่วมกันดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ค่า C ค่ะก็คือความภูมิใจในงานที่ตนรักคุณค่าของวิชาชีพประสบการณ์และการช่วยเหลือผู้คนและพัฒนาสังคมถ้าออกแบบชีวิตตอนอายุ 20 ปีความฝันของฉันคือก็ให้ใส่ก็จะมีความฝันฉันอยากจะอะไรแต่งงานมีลูกกี่คนอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างคือไม่จำเป็นที่จะต้องฝันหมดนะคะเอาความฝันจริงๆของเราเท่านั้นนะคะ ใส่เข้าไปติ๊กไปปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ใส่ว่าเราอยากให้เกิดขึ้นตอนอายุเท่าไหร่ฝั่งนี้ค่ะ อย่างที่3นะคะก็คือนี่เลยสมุดช้อปปิ้งของเรานั่นเองนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เปิดมาโหมีสินค้าให้เลือกช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะมีคอนโด มีบ้านแล้วก็มีการลงทุนด้วยนะคะก็คือหุ้นตราสารต่างๆนี่ก็มีให้ลงทุนเลือกได้ตามความต้องการตามความชอบเลยมาถึงที่หน้านี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนหนึ่งในการเล่นก็จะเป็นสถานการณ์ชีวิตต่างๆที่จะเกิดขึ้น ลำดับที่4ก็คือจะเป็นการอาชีพค่ะโดยการอาชีพนะคะหลังจากที่เราเรียนจบใหม่ๆเนี่ยเราก็จะมีการ์ดอาชีพปึกสีเขียวกลุ่มนี้ให้เราเลือกก่อนอันดับแรกเลยนะคะโดยแต่ละคนเนี่ยก็จะได้จับการ์ดกันคนละ5ใบมาดูกันดีกว่าว่าในกองนี้มีอาชีพอะไรบ้างนะคะตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแบบมีหลักสูตรการเรียนปริญญาโทบวกปริญญาเอกด้วยว้าวก็จะมีข้าราชการระดับปฏิบัติการอาชีพเสริมนี่แบบฟรีแลนซ์นะคะอิสระลำดับที่5นะคะก็คือ Beloved Card หรือว่าการ์ดครอบครัวนั่นเองค่ะ โดยที่ Beloved Card เนี่ยก็คือจะมีทั้งภาคบังคับแล้วก็ไม่บังคับอย่างเช่นอันนี้นะคะก็จะเป็นการ์ดที่ครอบครัวร่วมกันทำบุญเป็นจิตอาสาอัธจารีช่วยเหลือสังคมเป็นประจำค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบให้เงินครอบครัวนะคะพี่น้องก็คืออันนี้จะเป็นการ์ดที่แบบไม่ได้บังคับไม่ได้เป็นสถานการณ์บังคับ แต่จะมีสถานการณ์การ์ดบังคับอยู่อย่างเช่นอันนี้ ญาติพี่น้องเสียชีวิตช่วยเหลืองานศพและทำบุญอุทิศให้ถ้าเกิดว่าเราได้รับการ์ดใบนี้นะคะยังไงเราก็ต้องช่วยเหลือพวกเขาอันนี้ก็ญาติพี่น้องป่วยหนักช่วยจ่ายค่าพยาบาลก็จะต้องเสียทรัพย์นะคะแต่ว่าก็จะได้ค่า B เพิ่มเนาะ โอเค สุดท้ายนะคะก็คือนี่เลยแบบบันทึกส่วนตัวสำหรับผู้เล่นนะคะแบบบันทึกข้อมูลก็จะมีตั้งแต่อายุ 21 จนถึง 50 ค่ะแล้วก็อันนี้ 51 จนถึงอายุ 80 ปีนะคะมาดูหน้าตาของแบบบันทึกกันดีกว่าค่ะนี่ก็คือหน้าตาของแบบบันทึกข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองค่ะตั้งแต่ช่วงอายุ 21 นะคะก็จะแบ่งทั้งหมดเป็นช่องละ 5 ปีนะคะและนี่นะคะก็คือหน้าตาทั้งหมดนะคะของอุปกรณ์การเล่นเกมของเรานั่นเองเย้ แล้วถัดไปค่ะเรามาเรียนรู้ขั้นตอนวิธีการเล่นเกมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการเล่นนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่นี่เลยการ์ดอาชีพนะคะเราก็จะมาเลือกอาชีพกันแล้วก็จะมาที่ช้อปปิ้งนะคะจะเป็นขั้นตอนที่2เราก็จะมาดูว่าเราจะช้อปปิ้งเลือกซื้ออะไรตามใจเราต้องการเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาจับ Beloved Card นะคะหรือว่าการ์ดครอบครัวนั่นเองว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรจากนั้นเราก็จะมาสรุปนะคะแบบสรุปว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่แต้ม A B C เท่าไหร่ชั่วโมงเหลือเท่าไหร่ตรงนี้นะคะและสุดท้ายค่ะก็คือลูกเต๋านะคะก็คือเราจะมาทอยกันเพื่อที่จะเสี่ยงลุ้นดูว่าสถานการณ์ชีวิตของเราเป็นยังไงสถานการณ์ชีวิตก็จะดูได้ที่ในเล่มช้อปปิ้งด้านหลังนะคะสรุปขั้นตอนการเล่นนะคะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกันค่ะก็คืออาชีพช้อปปิ้งครอบครัว สรุปสถานการณ์และสถานการณ์ชีวิตค่ะ วิธีการเล่นเกมอันดับแรกนะคะเราจะมาให้ค่า A B C ของเรานะคะรวมกันทั้งหมดเนี่ยต้องเท่ากับ 10 แต้มนะคะก็แบ่งเอาว่าเราจะให้แต่ละข้อเท่าไหร่ เนาะอย่างต้นหลิวเนี่ยก็ให้ค่า A 3 ค่า B 3 ค่า C 4 ค่ะสำหรับขั้นตอนถัดไปก็คือการออกแบบชีวิตหรือว่าความฝันของเราว่าเราเนี่ยอยากจะมีความฝันอะไรในช่วงอายุเท่าไหร่นะคะเช่นมีรถคันแรกตอนอายุ 25 ปีไปเที่ยวต่างประเทศด้วยเงินตัวเองตอนอายุ 30 ละกันเป็นเจ้าของธุรกิจตอนอายุ 35 สมมติแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาใส่ในแบบบันทึกส่วนตัวของเรา อย่างเช่นอายุ 21 มีไหมถึงอายุ 25 ก็คือมีรถคันแรกต้นหลิวก็จะเขียนไปเลยว่ามี รถคันแรกเราจะเขียนความฝันของเราไว้ข้างบนนะคะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยเงินตัวเองตอนอายุ 30 ก็เขียนไปเลยไปเที่ยวแบบนี้แล้วก็จะเขียนความฝันของเราไว้ในช่วงอายุต่างๆที่เราต้องการแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาดูค่า C ก่อนค่า C นี้มาจากอะไรค่า C นี้มาจากเกรดเฉลี่ยตอนเรียนจบของเรานะคะว่าเราได้เท่าไหร่อย่างต้นหลิวเนี่ยเกรดเฉลี่ย3กว่านะคะก็จะปัดเหลือ3บวกกับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นประธานรุ่นก็จะได้ค่า C เพิ่มอีก4แต้มแต่ถ้าเกิดเราเป็นประธานชมรมโครงการต่างๆนะคะก็จะได้3แต้มถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกชมรมก็จะได้แค่2แต้มค่ะอย่างต้นหลิวเนี่ยเป็นประธานชมรมประธานโครงการก็จะเป็น3แต้ม3บวก3ที่เป็นเกรดเฉลี่ยแล้วก็จะเป็นค่า C 6ก็จะเริ่มที่ค่า C 6นะคะแล้วก็มีเงินเริ่มต้นที่ 100,000 บาท ทีนี้เรียนจบใหม่ปุ๊บเราก็จะมาดูอาชีพกันค่ะว่าจะมีอาชีพอะไรอันนี้ก็จะเป็นการอาชีพ ต้นหลิวก็จะได้มา5ใบสมมติว่าจับมา5ใบเนาะ นี่นะคะก็คือจะมีการอาชีพให้ต้นหลิวเลือกทั้งหมดเนี่ยก็คือ5อาชีพนะคะแต่ว่าต้นหลิวสามารถทำได้แค่3อาชีพนี้ที่มีให้เลือกนะคะเนื่องจากนอกนั้นจะมีเงื่อนไขค่า C เข้ามาก็จะเอางานเอกชนระดับปฏิบัติการก่อนเพราะว่า คิดว่าเรียนจบใหม่ๆก็อยากจะได้เงินเดือนสูงนิดนึงเนาะ เราก็จะมาใส่ในช่องรายรับอาชีพหลัก ใน5ปีนี้ก็คือได้ 1.2 ล้าน ก็ใส่ไปเลย 1.2 ล้านว้าว แบบนี้นะคะชั่วโมงในการทำงาน70ชั่วโมงค่า B ลบ10โห ลบเยอะเหมือนกันนะ ค่า C ได้5เอง <laughs> โอเคเราก็จะมาใส่แบบนี้นะคะเวลาเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขตรงที่ว่าใน1สัปดาห์เนี่ยทั้งงานประจำหรือว่าจะเป็นงานฟรีแลนซ์หรือว่าจะเป็นการเรียนนะคะต้องรวมเวลากันแล้วเนี่ยไม่เกิน80ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะหลังจากที่เราเลือกอาชีพแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาช้อปปิ้งกันดีกว่า หนังสือช้อปปิ้งมาเลยดูซิว่าเราจะช้อปปิ้งอะไรกันดีบ้างนะ จะมีให้เลือกหลากหลายนะคะแต่ว่าก็ต้องให้สอดคล้องกับความฝันด้วยนะต้นหลิวนี่อยากมีรถคันแรกโอ้โห งานงอกเลยทีนี้ <laughs> รถคันแรกอายุ25โอ้โห รถเนี่ยไม่มีเช่านะคะมีแค่ซื้อเท่านั้นนะจะบอกว่าเรายังซื้อไม่ได้แหละเพราะว่าเงินต้นเราเนี่ยมีแค่ 100,000 บาทเนื่องจากรายได้ 1.2 ล้านคือต้องจบ5ปีนี้ก่อนเราถึงได้รายได้รวมเป็นยอดนี้เพราะฉะนั้นปีนี้เรายังซื้อรถไม่ได้นะคะความฝันยังไม่สำเร็จเป้าหมายของเรายังไม่ประสบความสำเร็จ ไม่เป็นไรอ่ะดูอย่างอื่นดีกว่าเนาะโอเค ต้นหลิวก็จะ ซื้อเอางี้ซื้อสมาชิกฟิตเนสละกันเนาะซื้ออย่างเดียวไม่ได้นะคะแล้วก็ต้องมีเวลาไปเล่นด้วยนะคะถ้าแบบครอบครัวเนี่ยก็จะมีค่า B ให้ด้วยนะถ้าแบบเดียวเนี่ยก็จะมีแค่ค่า A ให้แล้วก็ค่า C ให้นะคะแบบ10 ปีเลย cover 10 ปีเลยก็แบบครอบครัวเลยดีกว่านี่เลยแล้วก็จะมาใส่ในช่องรายจ่ายอันนี้อย่างเช่นตัวหลิวเขียนว่าสมาชิกฟิตเนสก็ต้องมีเวลาไปเล่นด้วยนะ10 ชั่วโมงโหรวมกันเนี่ย80ก็คือเป๊ะแล้วนะคะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้ค่า A ได้10 แต้มค่า B ได้15 แต้มค่า C ได้5 แต้มค่าใช้จ่าย 300,000 บาทนี่นะคะเดี๋ยวดูซิว่าจะช้อปปิ้งอะไรเพิ่มเติมไหม สนใจนี้ละกันหุ้นนี่หุ้นละ 1,000 บาทได้ปันผล300 บาทต่อ5 ปีเอาแบบนี้เลยลงทุนหุ้นละ 1,000 บาทเอาสัก10 หุ้นสมมติใส่เป็นตรงนี้ลงทุนตลาดหุ้น10 หุ้นหุ้นละ 1,000 ก็ 10,000 บาท สมมติแบบนี้คือการที่เราซื้อหุ้นเนี่ยมันก็จะได้ผลตอบแทนใช่ไหมแล้วมันก็จะได้ผลตอบแทนในรอบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้นหลิวจะได้ปันผลอยู่ที่300คูณ10ก็ 3,000 บาทเพราะฉะนั้นต้นหลิวเนี่ยรอบนี้ก็คือจะมีรายได้เพิ่มจากการที่ต้นหลิวเนี่ยลงทุนในหุ้นด้วยนะคะอยู่ที่ 3,000 บาทรายรับนี่รายรับนะคะก็คือหุ้นปันผล 3,000 บาทนี่ได้รับเลย ต่อมาต้นหลิวก็จะมาสุ่มจับ Beloved Card ทั้งหมด3ใบนะคะสมมติอย่างนี้เลยปึ๊บเปิดมาเลย3ใบโอ้โหโดนสถานการณ์บังคับเลยนะคะก็คือ2ใบนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะคะแต่ใบนี้พอมาเป็นสถานการณ์บังคับแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องทำนะคะสถานการณ์บังคับญาติพี่น้องป่วยหนักช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลถ้าเป็นสมาชิกฟิตเนสแบบครอบครัวได้สิทธิ์ป้องกันญาติไม่ป่วยเย้ แล้วแบบต้นหลิวคือซื้อฟิตเนสอ่ะโอ้โหนี่โชคดีมากนะคะแปลว่าเราจะไม่ต้องเสียเงินนะคะ 10,000 หรือว่า 50,000 บาทนะ เพราะฉะนั้นไม่มีผลอะไรนะคะลองดูแต่ละอันซิอันนี้ก็คือให้เงินแก่ครอบครัวนะเราจะให้หรือไม่ให้ก็ได้นะคะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราให้ 120,000 บาทเนาะเราก็จะได้ค่า B เพิ่ม 24 นะหรือว่าอันนี้ในช่วง 5 ปีนี้ปฏิบัติธรรมรักษาศีลเป็นประจำแต่ว่าเงื่อนไขของการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือเราจะต้องมีเวลา 5 ชั่วโมงหรือว่า 10 ชั่วโมงหรือว่า 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็จะมีค่า B ค่า C เพิ่มให้ในแต่ละอันหลังจากนั้นค่ะเราก็จะมาสรุปนะคะสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะต้นหลิวก็จะมีรายรับนะคะอยู่ที่ 1,303,000 บาท แบบนี้สำหรับรายจ่ายนะคะก็จะอยู่ที่ 760,000 บาทสรุปนะคะต้นหลิวก็จะมีเงินเหลืออยู่ที่ 543,000 บาทนะคะเวลาก็คือเต็มและ 80 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะค่า A ได้ 10 ค่า B 5 แล้วก็ค่า C 16 นะคะก็จะยอดมาในช่วง 5 ปีถัดไปก็คืออายุ 26 ถึง 30 ปี ค่า A ข้างบนอยู่ที่ 10 5 16 จำนวนเงิน 143,000 บาทแบบนี้เราก็ยกมานะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมาทอยสถานการณ์ชีวิตค่ะ ในช่วงอายุ 20-40 ปี ต้นหลิวก็จะมาทอยเลย อย่างอันนี้นะคะก็คือจะได้ 8 ป่วยหนักอยู่บ้านขาดงาน 1 ปี ยกเว้นเป็นข้าราชการนะคะ ถึงจะได้เงินประกันชดเชย 100,000 บาท ถ้าค่า B น้อยกว่าค่าเฉลี่ยรอบวง จ้างคนมาดูแล 100,000 บาท วงเล็บ 500,000 บาทต่อ 5 ปี ถ้าค่า B มากกว่า หรือเท่ากับค่าเฉลี่ยรอบวง มีญาติมาดูแลอย่างเต็มที่เลย ก็คือไม่ต้องเสียเงินค่าจ้าง คราวนี้เราก็จะมาดูแล้วว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยมีค่า B กันเท่าไหร่นะคะ เรามากกว่าหรือน้อยกว่าอย่างไรเนาะ สมมติว่าคำนวณค่าเฉลี่ยรอบวงออกมาแล้วต้นหลิวน้อยกว่าค่าเฉลี่ยรอบวงนะคะสำหรับค่า B เนี่ยต้นหลิวก็จะต้องจ้างคนมาดูแล 100,000 บาท เพราะฉะนั้นต้นหลิวจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะทีนี้อาชีพหลักเนี่ยในช่วง 5 ปีนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ยังอยู่ใน 5 ใบนี้นะ อย่างที่บอกว่า 10 ปีเนี่ยเราถึงจะเปลี่ยนอาชีพได้นะคะ เราถึงจะมีอาชีพใหม่เข้ามาให้เลือก จากนั้นก็จะมาช้อปปิ้งเหมือนเดิม แล้วก็จับ Beloved Card นะคะ จากนั้นก็จะมาสรุปแล้วก็ทอยลูกเต๋าเพื่อดูสถานการณ์ชีวิต เราก็จะเล่นแบบนี้ค่ะ จนถึงอายุ 80 ปีเลยนั่นเอง
อย่าลืมว่าเป้าหมายของเราคือการทำตามความฝันให้สำเร็จตามอัตราส่วนค่า A B C ที่ได้กำหนดไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ
ค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สนุกแล้วก็ประสบความสำเร็จกับการวางแผนชีวิตตนเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ